เออเธอวันก่อนอะศูนย์บริการISUZUโทรมาแจ้งเตือนให้ฉันเนี่ยนำรถเข้าศูนย์แต่รถฉันเนี่ยใช้งานน้อยมากดูสิไมล์ยังไม่ถึง10,000กิโลเลยอะ
ถ้างั้นก็ยังไม่ต้องเข้าก่อนก็ได้นี่ยังไม่ถึง10,000 กิโลเลย
ไม่ได้ครับคุณลูกค้า เพราะการตรวจเช็คตามระยะ และการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
อ่าฮะ
เราจะต้องทำทุกๆ 6 เดือน หรือว่า 10,000 กิโลเมตร แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งจะถึงก่อนนะครับ
ค่ะ
ความจำเป็นที่ลูกค้าต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะ เพราะน้ำมันเครื่องจะมีการเสื่อมสภาพตามกาลเวลาเมื่อมีการเปิดใช้งานไปแล้ว เหมือนกับน้ำเปล่า1ขวดที่เราเปิดดื่มไปแล้ว หากดื่มไม่หมดแล้วปิดฝาเก็บไว้ น้ำดื่มนั้นก็จะมีรสชาติสีหรือกลิ่นเปลี่ยนไปเหมือนกัน เช่นน้ำมันเครื่องควรที่จะเปลี่ยนถ่ายตามระยะ 6 เดือนหรือ 10,000 กิโล แล้วแต่อย่างหนึ่งอย่างใดจะถึงก่อน เพื่อช่วยยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์
โอเคเธองั้นโทรนัดเลย ต้องรีบเข้าศูนย์บริการด่วนๆแล้วค่ะซิส